ลองทำตามนี้ชีวิตจะราบรื่น ตื่นมารับทรัพย์ โชคดีมีชัย เพียงกราบ5 ครั้งก่อนนอน เสริมมงคลชีวิต ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ กราบ5 ครั้งก่อนนอน เสริมมงคลชีวิต มีความเชื่อว่าหากอยากจะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ในหนึ่งวันควรจะสวดมนต์ไหว้พระ และกราบให้ครบ5 ครั้ง โดยอาจจะใช้เวลาในช่วงก่อนนอน เพื่อเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ โดยให้ตั้งจิตให้สงบ พนมมือไหว้ให้ครบ5 ครั้งดังนี้ ไหว้ครั้งที่หนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ กราบหนึ่งหน ไหว้ครั้งที่สอง สวากขาโตภควตาธัมโม สันทีทิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหีติ กราบหนึ่งหน ไหว้ครั้งที่สาม สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสบุครา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ กราบหนึ่งหน จากนั้นให้ตั้งใจกล่าวบทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ไหว้ครั้งที่สี่สวดระลึกถึงพระคุณบิดามารดา โดยกล่าวว่า เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา ทีกันจะ ปุตตนากันจะ มาตาปิตุคุณัง วันทามิ กราบหนึ่งหน ไหว้ครั้งที่ห้าสวดระลึกถึงครูบาอาจารย์ โดยให้กล่าวว่า อุปัชฌายา จาริยาธิคุณัง วันทามิ กราบหนึ่งหน เมื่อไหว้และก้มกราบครบ5 ครั้งแล้ว ให้ตั้งใจนั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้แก่สัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู โดยกล่าวว่า สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขี อัตตานังปริหารันตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงอย่ามีเวรมีภัย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงบริหารตนให้พ้นจากทุกข์ มีสุขกันทั่วหน้าเทิน สาธุ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าบุญสำเร็จแล้วนะครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ท่านได้ให้โอวาทไว้ว่า การที่เราอบรมบ่มจิต เจริญมนต์ก็ดีอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นทานแห่งเสียง ในขณะที่เรานั้นสวดมนต์อยู่ก็ดี จิตเราจะเกิดสมาธิไปในตัว จะเกิดฌานไปในตัว จะเกิดวิปัสสนาไปในตัว นี่ขนาดว่าเราสวดมนต์อย่างเดียวนะ ถ้าเราสวดแบบมีสติ มีความตั้งใจนอบน้อม ก็จะได้ประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าเราไม่ได้สวดด้วยใจอะไรนั้น หากขาดใจซึ่งเป็นประธานเสียแล้ว ก็ย่อมเข้าไม่ถึงในสิ่งนั้น แต่ถ้าเราสวดด้วยความตั้งใจ มีความนอบน้อม มีศรัทธา มีสติ มีสมาธิเสียแล้ว มันก็จะเกิดมรรคเกิดผลในการสาธยายมนต์ มนต์นั้นก็จะเป็นมนตราที่ขลัง อย่างนี้เขาเรียกว่า สวดมนต์เข้าตัว การสวดมนต์เข้าตัวนี้จะมีอานิสงส์อย่างไร ก็จะมีอานิสงส์ว่ามันจะไปปรับสมดุลธาตุ คุณลมคุณไสยอะไรก็ดี ที่เรามีเวรมีกรรม ถูกอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมก็ดี มันจะขับออกมาทางรูขุมขน รูทวาร ในลมหายใจก็ดี ในเหงื่อก็ดีอย่างนี้ ในกระหม่อมทวารก็ดี ดังนั้น อย่าเห็นว่าการสาธยายมนต์นั้นไม่มีประโยชน์ แต่มีอานิสงส์ครอบคลุมจักรวาล หากโยมมีจิตที่ตั้งมั่นนอบน้อม เพราะมนุษย์นั้น เมื่อเราสวดมนต์อยู่บ่อยๆ ย่อมทำให้มีกำลังจิต มีกำลังสมาธิพิสดาร ดังนั้นแม้เรายังเจริญสมาธิ ยังไม่ตั้งมั่น ในขณะที่เราได้มีโอกาส มีเวลาได้เจริญมนต์ ก็ขอให้โยมนั้นมีความตั้งใจนอบน้อมในพระรัตนตรัย จดจ่อตั้งมั่นในบทสวดมนต์ เพราะในขณะที่เราสวดมนต์อยู่ก็ดี อาจจะมีจิตนั้นวอกแวกส่งออกไปภายนอก มีอดีตแห่งกรรมเข้ามาเกี่ยวพัน มีจิตที่ฟุ้งซ่านไปในอนาคตเหล่านี้ เขาเรียกวิถีจิตนั้นมาหาความสงบไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นถ้าการที่เราท่องมนต์ท่องด้วยแต่ปาก แต่ไม่ได้มีสติ ไม่ได้มีสมาธิ เขาเรียกว่ามนต์มันออก ยิ่งเราสวดไปมากเท่าไหร่ มันก็ทำให้เรานั้นเหนื่อยล้าในกายสังขาร ก็เรียกว่าสวดไปสวดไป แล้วมันก็จะมีความง่วงเข้ามาแทน อันนี้เขาเรียกว่ามนต์มันออก จึงเรียกว่าเสียประโยชน์ไปนั่นเอง ก็เหมือนกับว่าเราได้มีอาหารกินแล้ว บริโภคแล้ว แต่อาหารนั้นไม่สามารถทำประโยชน์ให้ร่างกายเราได้ อย่างนี้เขาก็เรียกว่ามนต์มันก็เสีย มันก็จะกลับเป็นโทษ ดังนั้นขอให้จงเห็นค่าในสิ่งที่เราได้ตั้งใจจะทำนะ พระธรรมคำสอนของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ